ลอบเข้ามาในแผ่นดินของศรีพยัคฆราช และเราขอย้อนกล่าวมาถึงองค์หญิงศรีจันทรา
น้องคิดถึงพี่มิมีลืมได้ เชื่อใจ บ้างไหม น้องนอนฝันใฝ่ ครวญหา ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมถ้อยคำรักรำพันว่า ชั่วดินชั่วฟ้า สัญญา รักกัน คิดถึงพี่ก่อนน้องนอนมีเหงา สวดมนต์ ค่ำเช้า รักเราจงอย่าแปรผัน จากไกล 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 แต่ตัวหัวใจ คงมัน ยังเฝ้ารอวันพี่นั้นกลับมา คืนฟ้า ข้างแรมวับแวมดารา ถึงจันทร์แจ่มฟ้า จะลางเลือน นับดาวดูทั่วนภา แม้ยามอุตสา ลงมาเยือน น้องอยากให้เหมือนพี่ มา น้องคิดถึงพี่ มิใช่นิดหน่อย
เสียงโคตรเซ็กซี่
เฝ้ารอ เฝ้า คอย เห็นใจ น้องหน่อย
โอ้ my god
เถิดนะ
นึกถึงแน็กเกษรินเลย
ให้เป็น
แผ่นแรกที่ดู
อย่างฝัน ช่างมันเถิดน้อง น้องขอเพียงว่า
สุดยอดกันเลยทีเดียว
พี่จงกลับมา หา น้องเถิดเอ๋ย
คิดถึงประคองน้องอยู่ตาคลี คิดถึงพระนีนอที่ชายนา
พ่อ พ่อ
คิดถึงลานสาว พอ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  ศรีจันทรา เจ้ามาอยู่แผ่นดินข้า นานหลายเดือนแล้ว เจ้าไม่ยอมเป็นของข้า เจ้ารังเกียจข้าถึงเพียงนี้เชียวเหรอ ฮะ
เรายังคงมีความรักที่มั่นคง ต่อเสด็จพี่เดมังยีเพียงคนเดียวเท่านั้น เราบอกแล้ว
<laughs> อะไรจ๊ะ
ถึงแม้ว่าท่านจะได้ตัวเราศรีจันทรามา แต่ความรักของเราก็ไม่มีให้ท่านเลยสักนิด
ก็ไม่เป็นไรเนี่ยอยู่กันสักพักหนึ่งได้กันสักพักหนึ่งก็อาจจะรักกันได้ คุยไม่ต้องจ้ะเดี๋ยวลมจะหมดเอา ศรีจันทราขอร้องเถอะ เข้าไปในห้องพี่เถอะ นะจ๊ะ วันนี้นะพิเศษสุดเลยพี่มีกัญชาอยู่โลนึง ไปดูดด้วยกันไป สี
นอกจากจะรูปร่างไม่ดีแล้วยังจิตใจสกปรกอีกนะ
มันไม่ได้ผิดกฎหมายนี่เดี๋ยวนี้เขาดูดกันถมเถไป
ก็เราบอกแล้วไง
ทำไม
ว่าเราไม่ยอม
มามาสิ มามาสิ มามาสิมาเป็นแฟนพี่แต่ก็มาไม่มาเร็วเร็วไวไวแล้วมาทำไมอย่าเพิ่งลาหัวใจชายว่างขอถือทางมาดักตีลังกามาได้มาเสียก็เป็นคดีแล้วก็พี่กลับมา
พ่อพ่อพ่อ
คุณลุงคุณป้าแล้วคุณตาคุณยาย กูลืมเนื้อมาเป็นเมียกูนี่ ไอ้ เสีย ก็กูเกิดมาไม่เคยตบหน้ากูเลยบังอาจเป็นสีมันโทษ ไม่เฮ้ย สีเฮ้ย เอาสิเอา งานที่แล้วได้พี่งานนี้กูได้น้อง ปากน่าชอบมาก มันสุดจะฝืน ใจคม ก็เพราะ อารมณ์เร่าร้อน หารีสอร์ท แล้วพาไปนอน แถวแถว นครสวรรค์ เพราะความงาม ความสวย พี่อยากอยู่ด้วย ทุกคืนทุกวัน วันนี้เจ้าเสร็จข้าศรีจันท
ขอบคุณพี่จิ๋วด้วย
เดี๋ยวนะ แค่อุ้มยังไม่รอดเลยมีแรงไหมเนี่ย
ถามจริงอะ หนักตูดใช่ไหมเนี่ยเราเนี่ย ไปศรีจันทรากลับไปของข้า
ท่านผู้ชมครับและบัดนี้องค์ศรีพยัคฆราชนั้น